สวัสดีเพื่อนๆที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Yggdra Chronicle นะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะครับ ที่ผมจะมาผ่านด่านในส่วนของตัวเนื้อเรื่องนะครับ ด่านประจนภัย
さあお兄さん。
ที่ 5-15 นะครับ เจ้าบอสหินตัวนี้เลย บอสสลามตัวนี้นะครับ ซึ่งทีมที่ผมจะใช้งานเนี่ยจะเป็นทีมตัวฟรีนะครับ ฟรีล้วนเลย 100% ที่เกมเขาให้มาทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะให้ดูในส่วนของตัวละครที่ผมจะใช้งานก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ
さあお兄さん。ベルゲン島は、私。
ซึ่งตัวละครที่ผมจะใช้งานทั้งหมด 5 ตัวนั้นคือเอริกะ โซเนีย มารูรุ ยูนะ แล้วก็น้องโมราน่านะครับ ซึ่งตัวละคร 4 ตัวแรกเนี่ยจะได้มาอยู่แล้วนะครับ ก็คือเอริกะ โซเนีย มารูรุ ยูนะนะครับ แล้วก็น้องโมราน่าเนี่ยจะได้รับมาถ้าเล่นตัวเนื้อเรื่อง ประมาณเนื้อเรื่องด่านที่ 1 หรือ 2 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ก็จะได้น้องโมราน่ามาเลย 3 ดาวฟรีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นตัว episode แรกเลยนะครับ เดี๋ยวในส่วนของตัวด้านในเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะไม่พูดเรื่องเลเวล ด้านในแล้วนะครับ เพราะว่าเลเวลทุกตัวละครจะอยู่ที่ 20 ทั้งหมดนะครับ ทุกตัว จะได้ประหยัดเวลาในการพูดคุยนะครับ โอเค เริ่มแรกนะครับจะเป็นตัวเอริกะนะครับ พลังต่อสู้ 1,105 ค่าความสัมพันธ์ 2 ranking ของอันดับ 4 นะครับ มีของแบบนี้เลย ดังนี้นะครับ ผมอาจจะไปเร็วนิดนึงในช่วงหลังๆนะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะดูว่าของมีประมาณไหนเนี่ย อาจจะรบกวนใช้เป็นการ pause คลิปดูเอาก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวของเนี่ย status จะไม่มีอะไรมากอยู่แล้วนะครับในช่วงต้นนะครับ ตัว skill จะเป็นเลเวล 20 ทั้ง 3 skill นะครับ
さあ、
ถัดไปนะครับจะเป็นตัวโซเนียนะครับพลังต่อสู้
トップを目指して特訓よ。
955 ค่าความสัมพันธ์เลเวล 1 ของ ranking อันดับ 3 นะครับ ตามนี้เลย skill เลเวล 20 ทั้ง 3 skill นะครับ
私、
ต่อไป
もっと強くなりたいです。
น้องมารุรุ พลังต่อสู้ 1036 ค่าความสัมพันธ์เลเวล 1 นะครับ ของ ranking อันดับ 4 ตามนี้เลยนะครับ skill 18 ทั้ง 3 skill นะครับ เลเวล 18
修練の時間ですね。
ต่อไปยูนะนะครับ พลังต่อสู้ 970 ค่าความสัมพันธ์เลเวล
お手柔らかにお願いします。
1 นะครับ ของ ranking อันดับ 3 ตามภาพนี้เลยนะครับ ไม่มีแค่ชิ้นส่วนซ้ายล่างอย่างเดียวนะครับ skill เลเวล 18 ทั้ง 3 skill นะครับ โอเค ตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นน้องโมราน่านะครับ
モラナ、頑張る、
พลังต่อสู้ 1239 ค่าความสัมพันธ์เลเวล
です。
1 นะครับ ของ ranking อันดับ 3 ไม่มีชิ้นขวาล่างชิ้นเดียวนะครับ skill เลเวล 18 ทั้ง 3 skill นะครับ โอเค โดยรวมๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ซึ่งผมเพิ่งเลเวล 20 มาเนี่ย ปลดล็อกฟังก์ชันของตัวคู่หูติดตามแล้วนะครับ
特訓だね。頑張ろう。
แต่ว่าจะยังไม่ได้ใส่ทั้งหมดเลยนะ
さあ、
私、
ครับ
修練の時間です。
ตอนนี้จะไม่มีการกดกาชามาใส่นะครับเพราะว่าพอดียังไม่ได้กดมาใช้งานนะครับ
モラナ、頑張る。
โอเค ต่อไปผมจะใช้ทีมนี้นะครับ
おはよう。
เริ่มลุยกันเลย อ๋อตอนนี้ผมลืมนะครับ จะมีตัวสภาพอากาศด้วยนะครับ ซึ่งสภาพอากาศเนี่ยข้อควรระวังก็คือ ค่าสถานะความเสียหายเนี่ยก็คือเสียเลือดติดพิษเผาไหม้น้ำแข็งกัดจำพวกนี้นะครับ จากวอลคิเรียและ monster ในสนามรบเพิ่มขึ้น 30% นั่นหมายความว่าถ้าเพื่อนๆมีตัวละครที่แจกสถานะ debuff พวกนี้ให้อยู่แล้วเนี่ยสามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องจัดทีมแบบผมล้วน 100% นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมมีตัวละครอย่าง ยูเรียนะครับ ตัวนี้เลย ซึ่งผมจะไม่ได้ใช้ตัวละคร ตัวยูเรีย
さあ、私に訓練をつけてくれ。
ในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับ แต่ว่าตัวละครยูเรียเนี่ยเก่งมาก เพราะว่าจะมีการแปะสถานะเสียเลือดเป็นหมู่ให้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคอนเทนต์ของเราในคลิปนี้นะครับ จะเป็นการใช้ตัวละครดังนี้นะครับ
エリカ、あんまりはしゃがないの。
ผมจะจัดไว้แบบนี้เลย ก็คือน้องมารุรุนะครับ อยู่หน้าสุดอยู่แล้วเป็นแท้งเอริกะนะครับ อยู่ตรง midline ก็คือตรงกลาง ส่วนแผงหลังทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวตามนี้เลยนะครับยูนะโซเนียโมราน่า นะครับ พลังต่อสู้ 5,305 แต้ม ต่อสู้กับพลังที่แนะนำคือ 6,277 แต้ม แต่ว่าใช้งานในการผ่านได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะเริ่มเล่นนะครับ เป็นไกด์ เป็นวิทยาทาน ดูเป็นอุทาหรณ์ จะดูเป็นแบบใดก็ได้เลยนะครับ ผมเองไม่ใช่ผู้เล่นที่เก่งมาก ถ้าเกิดว่ามีเล่นผิดพลาดยังไง หรือเล่นไม่ตรงใจกับเพื่อนๆคนไหน ยังไงต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับผม ต่อไปจะไปเริ่มกันเลยนะครับ
足元にお気をつけください。
โอเค เริ่มการต่อสู้มานะครับ เดี๋ยวตรงนี้ ตัวข้อควรระวัง ตัวที่ควรระวังไว้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวสลามเขียว หรือว่าเป็นพวกตัวแผงหลังนะครับ เพราะว่าตัวสลามเขียวเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะแปะ debuff ติดพิษให้กับทั้งทีมเราได้นะครับ ซึ่งสภาพอากาศตอนนี้ก็เป็นฝนตกเนาะ damage จะรุนแรงมากๆ ดังนั้นจะเป็นตัวที่ควรระวังเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเปิดมาเนี่ยผมจะลุยกับแผงหน้าก่อน ตัวนี้ผมจะ ให้ผมจะทำความเข้าใจว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะพอรู้ skill มาบ้างแล้วคร่าวๆนะครับสำหรับการ์ดของตัวละครทั้ง 5 ตัวนี้นะครับ ผมจะพยายามไม่ลงลึกเกินไปเนาะเพราะเดี๋ยวตัวคลิปมันอาจจะยาวเกินไปนะครับ อาจจะมีการบอกแค่สั้นๆเล็กน้อยนะครับ แต่จะไม่ลงลึกขนาดนั้น เพราะว่าใบนี้จะเป็นการแปะ debuff นะครับ หมายหัว skill และโจมตีเนี่ยได้ damage เพิ่มขึ้นนะครับ ผมแปะใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็จะให้น้องโมราน่ากับโซเนียออก
ごめんね。
skill ไปเลย แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องมารุรุทำ damage นะครับ เพิ่มอีเทอร์ ขึ้นมา แล้วก็ตั้งป้องกันไว้เลย ลด damage เพราะเดี๋ยวจะมีการรับการโจมตีใน turn ถัดไปของ monster นะครับ แบบนี้ เห็นไหมครับว่าจะเจ็บ มาก ถ้าเกิดว่าไม่มีของถึงอันดับระดับ rank 4เมื่อกี้เนี่ยอาจจะร่วงไปเลยก็ได้เนาะ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้ skill โจมตีของมารุรุนะครับ ทำไมใช้ skill โจมตี เพราะว่าเดี๋ยวผมจะเหลือการ์ดรับ damage เอาไว้เป็นเลเวล2หรือเป็นเลเวล3ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ผมจะร่าย ulti เลยของมารูรุเพื่อสร้างโล่ลด
トレーニングの成果、今こそ発揮するのです。
damage นะครับแล้วก็ heal รอไว้เลย
光よ。
ส่วนตรงนี้ต่อไปนะครับผมจะให้น้องโมราน่าเนี่ยออก skill ทำ damage เลย แล้วทำ damage
ごめんね。
โอเคแท็บอีเทอร์เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น 5 แต้มนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะให้เทคนิคบางอย่างนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ โอเค เดี๋ยวไว้ก่อนดีกว่า เพราะว่าตอนนี้แต้มเราจะไม่พอแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ ulti ไปก่อนนะครับ เพื่อจัดการบอสตัวนี้เลย
ブラッディリーパー。
โอเค เทคนิคนะครับที่ผมจะให้ดูก็คือเดี๋ยวผมจะใช้ skill อันนี้ไปก่อนนะครับ ก็คือ skill ของโซเนียเป็น skill หมู่นะครับ เก็บแต้มอีเทอร์ขึ้นมา เราก็จะได้อีเทอร์มา 5 แต้ม แล้วเราจะมี skill ultimate ก็คือ Ether Blast นะครับ ซึ่ง Ether Blast เนี่ย ถ้าเกิดว่ากดใช้งานไปแล้วเนี่ย จะเป็นการปล่อยอีเทอร์ทั้งหมดที่เรามีอยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ย วิธีที่ผมจะให้ใช้ก็คือเวลาจะใช้งาน ถ้าหากว่าเพื่อนๆมี skill อย่างนี้เนี่ยครับมี skill อ่ะ อันนี้ก็ level skill level 3 ตัวนี้ก็ ulti Ether Blast จะใช้ยังไงดี จริงๆ ถ้าเกิดว่าจะใช้ skill นี้ไป สามารถใช้ได้ไหม ใช้ได้ แต่ว่าผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ ถามว่าทำไม เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ skill ulti Ether Blast ออกไปก่อนเนี่ย จะเป็นการเอาพลังงานทั้งหมดเนี่ยปล่อยออกไปนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้อันนี้ไปเนี่ย พลังงานเขาจะไม่มีการเก็บสะสมให้นะครับ ก็คือเราจะเสียไปเลย 3 แต้มฟรีๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นตัวอย่าง ถ้าผมใช้ skill นี้ไปก่อน แล้วยังไม่ใช้ Ether Blast ออกไปเนี่ย
食らいなさい。
ผมใช้ไปนะครับ Ether Blast ก็ยังเป็น5/5 เหมือนเดิมนะครับ แล้วถ้าผมใช้ skill ออกไปเนี่ย
立ちふさがる壁は全て壊すまで。
เห็นไหมครับ Ether เราจะกลับมาเป็น0/5 ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าผมเสียไปเลย 3 แต้ม Ether ฟรีๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการใช้งานผมจะแนะนำให้ใช้เป็น Ether Blast ก่อนถ้าเป็นไปได้ แล้วค่อยใช้ skill ที่เป็นการ์ดธรรมดาตามมาทีหลังนะครับ เพื่อเก็บสะสมอีเทอร์ขึ้นมาใหม่ ให้เราได้ ulti มาเร็วขึ้นนะครับอีกแบบเมื่อกี้ก็คือเป็นกรณีตัวอย่างนะครับ เอาไว้ให้ดูเฉยๆเนาะโอเค เดี๋ยวตรงนี้นะครับต่อไปผมจะตรงเนี้ยเดี๋ยวเขาจะเริ่มใช้ skill debuff แล้วนะครับ ก็คือตัว slime เนี่ยเขาจะเริ่มใช้ debuff แล้ว ดังนั้นเนี่ย ผมจะให้เอริกะ
行くよ。
buff ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย ulti
援護してソニア。行くよ。
นะครับ Ether Blast ผมจะกลับมาเป็น0/5นะครับ โอเค ตอนนี้เราติดพิษค่อนข้างหนักเลยนะครับ ตอนนี้เราต้อง defensive แล้ว เดี๋ยวผมจะตั้งโล่ แล้วก็ผมจะใช้ skill นี้เพื่อสร้างโล่ป้องกัน
トレーニングの成果、今こそ発揮するのです。
ของ ulti นะครับ แล้วก็จะ heal ขึ้นมาก่อน
光よ。
เดี๋ยวตามด้วย skill อันนี้นะครับ
スカーレットサイト。
โอเคโล่เรายังพอรับ damage ของตัวพิษได้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะใช้ skill ของ ยูนะฮิวหมูนะครับ
ホーリースパーク。
แล้วก็ ตรงนี้มีการชนะทางกับ โอเค โจมตีไปยังจัดการไม่ได้นะครับไม่เป็นไร เดี๋ยวตรงนี้ผมจะโจมตี
食らいなさい。
งั้นอันนี้ผมจะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวตรงนี้ skill ที่ใช้จัดการได้ โอเค อันนี้น่าจะจัดการได้
スカーレットサイト。
ตัวนี้จริงๆสิ่งที่อยากให้ทำเนี่ยก็คือจะเป็นการดองการ์ดเอาไว้นะครับพวกการ์ดที่เป็นเลเวล3หรือว่าถ้ามี ulti แล้วเนี่ยจริงๆอยากให้ดองเอาไว้นะครับเพื่อเอาไปเล่นใน wave ถัดไปนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่มีการ์ดที่ดองเอาไว้ขนาดนั้นเนี่ยเราใช้ไปก่อนเลยก็ได้เดี๋ยวผมดูก่อนตรงนี้พอไหมอ่ะโอเคตรงนี้นะครับ เราจะมีเกจแดงๆให้เห็นนะครับว่า damage ที่คาดการณ์นะครับ ค่อนข้างเป็นไปได้สูงเลยที่จะสามารถจัดการกับตัวน้องกระต่ายตัวนี้ได้นะครับผมก็จะให้มารุรุโจมตีเลย และขึ้น wave ถัดไปเลยนะครับ
皆さん、お怪我をしたら私のもとに来てくださいね。
マスター、この戦場には
อันนี้เดี๋ยวผมจะสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับก็คือตัวสลามเนี่ย
どうやら相当数のスライムがいるようですね。
ใน phase นี้ใน wave นี้นะครับจะมีทั้งหมด7ตัวก็คือ1ตัวบวกด้วย6ตัวนะครับ ซึ่ง
スライムは
ยิ่งจำนวนสลามเยอะมากเท่าไหร่ตัวบอสนะครับจะยิ่งมีพลังป้องกันมากขึ้นเท่านั้นนะครับก็คือแผงหน้า3 แผงหลัง3นะครับ
数が多ければ多いほど、スライムインペラーの防御力も高くなるようです。普通のスライムを優先。しかしお気をつけください。
ดังนั้นเนี่ย เราควรจะกำจัดแผงหน้ากับแผงหลังก่อนแต่ว่า
前列の3体のスライムは
ตัวสลามแผงหน้า3ตัวเนี่ยจะมีสถานะ
強制状態にあるようです。
Soul Link จะไม่สามารถจัดการได้
同じターンに倒せなければ
ก็คือขอไปครับ
すぐに復活してしまいます。
ก็คือเขาจะต้องกำจัดให้ได้ภายใน turn เดียวนะครับก่อนที่จะถึง turn monster เราต้องจัดการให้ได้ทั้งหมด3ตัวไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวตัวสลามจะฟื้นคืนชีพมานะครับเท่ากับว่ากำจัดไม่ได้อยู่ดี นะครับ โอเคลุยกันต่อ เดี๋ยวตรงนี้นะครับผมจะ ตัวนี้สามารถเล่นได้หลากหลายเลยเพราะว่าโล่ของน้อง มารุรุใกล้จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องรับ damage หนักค่อนข้างหนักเลยเดี๋ยวจะให้ มารุรุตั้งโล่ไปก่อนนะครับแล้วก็ อ๋อโซเนียต้อง ยูนะต้องฮิว โอเค
光よ。
ฮิวก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยว ผมจะจัดการแผงหลังตัวหนึ่งก่อนเลยนะครับเพราะว่าแผงหลังเนี่ยก็จะมี skill 8 debuff แล้วก็ skill heal นะครับเดี๋ยวตัวนี้กำลังจะออกการ์ดโจมตี2ใบนะครับ ซึ่งผมจะใช้การ์ดนี้8 debuff ไป แล้วก็จะให้น้องโมราน่าใช้ ultimate นะครับที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลย จัดการตัวแผงหลังที่เพิ่งแปะ debuff ไปนะครับ
ブラッディリーパー。
โอเค จัดการไปแล้ว 1 ตัวนะครับ ถัดไปผมจะให้โซเนียใช้ skill นี้
当たって。
นะครับ เพื่อลดเลือดไปก่อนนะครับulti มาแล้วก็ใช้เผื่อไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อลดเลือด
立ちふさがる壁はすべて壊すまで。
ลดเลือดหมูนะครับ โอ้ไหวไหมเนี่ย อู้เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอเค เกือบไปแล้วนะครับ อันนี้เกือบไปแล้วจริงๆ เดี๋ยวจะใช้ skill นี้นะครับ แล้วก็ไล่ ulti เลย
トレーニングの成果、今こそ発揮するのです。
ตอนนี้ skill heal ยังเป็นเลเวล1อยู่ค่อนข้างน้อย เดี๋ยวผมจะใช้ skill ของยูนะนะครับ ไล่ใส่ตัวที่ชนะทางนะครับ แล้วก็จะใช้ skill นี้นะครับแปะสถานะพร้อมกับ heal หมู่ให้กับเราด้วยนะครับ
ホーリースパーク。
คาดว่า turn หน้าอาจจะยังมีโล่พอรับ damage ได้อยู่นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้เอริกาขึ้นมาเล่นเลยแล้วกัน
や
ผม buff รอไว้แล้ว ก็มี ultimate มาแล้วนะครับ โอเค โอเค ต่อไปเราต้องฮิวแล้วนะครับ
守ります。
เดี๋ยวต่อไป ผมคิดว่าเราน่าจะจัดการได้ ทั้งหมดเลย 3 ตัว เดี๋ยวผมดู damage ก่อนนะ อันนี้จัดการได้นะครับ นี่ชนะทางคิดว่าน่าจะจัดการได้ อันนี้ชนะทางจัดการได้นะครับ โอเค เรามีการ์ดเลเวล3ทั้งหมดนะครับ 3 ใบที่คิดว่าน่าจะจัดการได้แล้วนะครับ ที่ผมเหลือไว้นะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะลุยเลย ก็คือโมราน่านะครับ ใช้ใบนี้จัดการ โอ้ ไม่ตายแฮะ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้โซเนียยิงตัวนี้ แล้วก็ให้เอริกาจัดการตัวนี้
みんなは私が守ってみせる。シャイニングブレード。
ต่อไปถ้าผมจะใช้ skill เนี่ยผมสามารถกำจัดได้ แต่ว่าความเสี่ยงอยู่ที่ว่าถ้าโล่หมดแล้วเนี่ยน้องมารูรุสามารถรับ damage ได้มากพอหรือเปล่า เพราะว่าตรงนี้เราเหลือแต้มแค่1แต้มเท่านั้นนะครับ น้องโมเนียน้องมารูรุนะครับยังมี buff ลดความเสียหายอยู่โอเค คิดว่าน่าจะรับ damage ไหวนะครับดังนั้นผมจะจัดการแผงหน้าไปเลยโอเคสู้ๆน้องมารูรุทนไว้โอเค รับ damage ยังทนได้อยู่นะครับ ต่อไปจะใช้ไอ้นี่ buff ลด damage
行きます。
ขั้นสูงสุด ต่อไปนะครับ ผมจะต้องจัดการแผงหลังแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะใช้การ์ด heal ทั้งหมด 2 ใบนะครับ อีกอย่างบอสเนี่ยก็กำลังจะใช้ debuff ใส่เราเหมือนกันนะครับ ดังนั้นแต้ม 4 แต้มจะใช้อะไรได้บ้างนะครับ ผมจะใช้เป็น buff ให้เอริกะ
行くよ。
เพิ่มมาเป็น 2 แต้ม แล้วก็ ผมว่าผมเล่นอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผม
どいて。
ให้น้องเอริกาโจมตีนะครับ แล้วก็ stun ตัวบอสไป
みんなは私が守ってみせる。
แบบนี้
シャイニングブレード。
โอเค stun ได้ไม่พอ เราสามารถใช้ skill ของ โซเนียจัดการบอสได้เลย เรียบร้อยนะครับ โอเค ต่อไปตอนนี้ก็จะเหลือแค่ monster แล้ว ผมจะแปะ buff ไปเลย
どう？
แปะ debuff ไปเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ใช้ ultimate น่าจะจัดการได้ จัดการเลยแล้วกัน
ブラッディリーパー。
โอเค ต่อไปต้องใช้ skill เดี่ยวจัดการ โอเค เอริกายังมี damage ไม่มากพอนะครับ อาจจะต้องรออีกสัก turn หนึ่ง ไม่เป็นไร ผมว่าโถมไปก็น่าจะจัดการได้ละ
ごめんね。
เดี๋ยวหา skill ที่แรงที่สุดก่อนโอเค โอเคกำจัดได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับผม เท่านี้เลย
勝利の歌斉唱。歌詞何だったっけ？
เรียบร้อยครับผม เคลียร์แผนที่ วอลคิเรียเสียชีวิตไม่เกิน1คน และเคลียร์ภายใน 11 turn นะครับ ด้วยตัวที่เห็นดังนี้เลยนะครับ ซึ่งแผนการเล่นของผมที่เล่นเนี่ยอาจจะไม่ได้เป๊ะทั้งหมด 100% นะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆจะเอาไปใช้จริงเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้ทำตามได้ 100% นะครับ เพราะว่าอาจจะมีปัจจัยค่อนข้างหลากหลาย ของเพื่อนๆอาจจะไม่เท่าผม มีมากกว่าหรือน้อยกว่า หรือ monster อาจจะมีการโจมตีใส่ตัวละครที่ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็คือผมจะแสดงวิธีการสู้แล้วก็วิธีการใช้การ์ดอะไรพวกนี้ให้ดูเฉยๆนะครับ ในส่วนของตัวคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม
戦った相手ではあるけど、
ถ้าว่ามีข้อมูลต้องการสอบถาม
なんだろう。
หรือว่าต้องการจะ
あ、そんな気がするんだよね。
บอกกล่าวผมเพิ่มเติมอะไรยังไงเนี่ย สามารถทิ้งเอาไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย